ดีจ้าแม่น้องเล่กะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เขามาตอบอันข้อสงสัยปัญหาให้แม่น้องเล่เนาะ แม่น้องเล่กะเลยสิมีของรางวัลให้เป็นซีซีครีมแล้วก็อันลิปสติกจากโทดีโมดี้แล้วก็อัน อัน cleansing cream อันจาก The Face Shop แล้วก็อันนี้เนาะแล้วก็แนวมาร์กหนา แม่น้องเล่กะสิเอาไล่ซื้อสามคนที่มาตอบคำถามให้แม่น้องเล่สามคนแรกเนาะกะสิเป็นนั่นเสื้อนี่แม่น้องเล่อ่านออกบ่นี่สุกัญญาแล้วกะ ซื้อนี่เอามาลูก แล้วกะซื้อนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ สุริต้าบ่ ชะโอ ชูริตาสุริตาสุริตาเหรอ แม่น้องเล่กะอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกปานใดเนาะแม่น้องเล่กะ สิเอามาพันจับฉลากเนาะแล้วก็ ชื่อนี่ <laughs> ชื่อของพี่กุ้งค่ะพี่กุ้งอัน ตบสั่งสอนหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกแม่น้องเล่กะสิอันเอามาจับฉลากเนาะ แม่น้องเล่กะอยากให้ได้กันสุกคนแต่ว่าอัน รอบนี้ของรางวัลที่แม่น้องเล่สิแจกมี มีซัมนี่เนาะ <laughs> แล้วก็ติดตามแม่น้องเล่ไปเรื่อยๆกันแล้วกันเดี๋ยวแม่น้องเล่กะสิเอามาแจกเรื่อยๆแม่น้องเล่ใส่คนเดียวอัน คือสิใส่บ่หมดดอกเพราะว่าซื้อมาหลายแม่น้องเล่สิเอามาแจกกันแล้วกันแม่น้องเล่บ่ขายแต่ว่าแม่น้องเล่สิเอามาแจกเนาะแจกกัลยาณมิตรที่ดีของแม่น้องเล่เขามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะเขาเขามาแล้วอันกะ มีเรื่องดีๆมาให้กันนะมาเสนอเดี๋ยวแม่น้องเล่สิว่างลงนี่ให้น้องเล่จับเนาะน้องเล่มามาจับให้แม่หน่อยเร็ว เร็วเอามาฮานาซูเซโย เอามาฮานาซูเซโย จับให้แม่อันนึงเดี๋ยวสิเอาไปให้น้องเล่จับให้เอาเอาลูกอ่ะ เอามาฮานาซูเซโย ฮานาเอามาฮานา เอามาฮานาเอามาฮานา ยอกิฮานา เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาฮานาซูเซโยฮานาฮานา ยอกิฮานา ยอกิฮานา เอามายอกิฮานา อ่ะฮานาเอามาฮานา เออเอามาฮานาซูเซโยอย่าไปเทออกลูกเอามาฮานา ห่วย <laughs> วันนี้แม่ แล้วเร็วจับให้แม่อันนึงลูก อีหล่าจับให้แม่แน่น้องเล่ จับให้แม่เอาแม่ เอาแม่ฮานาซูเซโย เอามาฮานาซูเซโยเชปัลเชปัล please please ได้โปรดเอามาฮานาซูเซโยเออเอามาฮานาฮานาฮานาโยกิฮานาเอามาฮานา โอ้โอ้โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้ <laughs> สวยสิจับได้ บางนะ ไล่ซื้อผู้ใด เออ เปิดก่อนนะจ้ะ อีหยังนี่ สุกัญญา สุกัญญาเนาะสุกัญญาอ่านบ่ออก อันทับ ติดแต่ต่อแม่น้องเล่มาแน่เด้อที่อยู่แม่น้องเล่สิส่งไปให้เนาะส่งไปให้ในวันจันทร์นี่อัน เท่าใดล่ะ อันวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์วันที่เท่าใดวันที่เท่าใดแม่น้องเล่กัน มื้อนี้วันที่เท่าใดวะ วันจันทร์วันที่ยี่สิบสี่บ่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบสามอืมติดต่อแม่น้องเล่มาแน่เนาะจ้าเนาะแม่น้องเล่กะสิส่งของรางวัลไปให้ แม่น้องเล่กะขอบคุณหลายหลายอยากให้ได้ทุกคนเดี๋ยวติดตามแม่น้องเล่เกมหน้าเนาะมื้อนี้กลับไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าเออเออแม่น้องเล่อันสิบอกว่าถ้าของอันไปรษณีย์ไทยบ่รู้ว่าเขาสิอัน อันเก็บภาษีเพิ่มบ่บู้นี่เนาะแม่น้องเล่ก็ต้องบอกไว้ก่อน แต่ว่าที่จริงแล้วมันมันบ่มีภาษีดอก แม่น้องเล่เคยส่งไปให้อันน้องน้องน้องแอนนั่นแม่น้องแอนนั่นเล่าว่าเล่าเสียอันเงินอันเขาเก็บเพิ่มว่าซั่นแม่น้องเล่ก็เลยบอกไว้ก่อนเนาะอันนี้สุ กัญญาบอกแม่น้องเล่อ่านบ่ค่อยออกแอนรถแอนรถบอก ติดต่อแม่น้องเล่มาแน่เด้อที่อยู่อีหยังแม่น้องเล่กะสิส่งของไปให้เนาะมื้อนี้กะไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อแม่น้องเล่อยากให้ได้สุคนอีหลีของรางวัล แต่น้องเล่เป็นคนจับให้เนาะ <laughs> อัน ได้แล้วอันแม่น้องเล่กะ สิส่งของไปให้เนาะ อันไปแล้วมื้อนี้กะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย